องค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จัดประกวดสื่อสร้างสรรค์เที่ยวประจวบ Next vibe ให้ใจฟูค่ะ
จากตัวเลขที่
วันที่ 7 กรกฎาคม 2568 ที่ชั้น 3 ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสราวุธ ลิ้มอรุณรักษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานแถลงข่าวการประกวดสื่อสร้างสรรค์ผ่านแพลตฟอร์ม TikTok ภายใต้ชื่อเที่ยวประจวบ Next vibe ให้ใจฟู ร่วมด้วยร้อยโทสิทธิชัย ตันทสิทธิ์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางสาววรการ ถาวร รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นายชวรัตน์ มานะกิจสมบูรณ์ รักษาการนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายกิติพงศ์ สิริเพชรเกษม นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นายเศรษฐศักดิ์ ลาทอง ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน ร่วมแถลงข่าว มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ณภาพร นาคทิม รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตวังไกลกังวล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ดร.เรวิตา สายสุด หัวหน้าโครงการ MBA มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด นายทวีสิน พัฒนาภิรัตน์ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนร่วมรับฟัง นายสราวุธ ลิ้มอรุณรักษ์กล่าวว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และแพลตฟอร์มโซเชียลยอดนิยม TikTok จัดโครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์เป็นปีที่ 2 ครั้งนี้ ภายใต้แนวคิดเที่ยวประจวบ Next vibe ให้ใจฟู เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในจังหวัด จุดประกายการท่องเที่ยวผ่านมุมมองคนรุ่นใหม่ เพื่อเฟ้นหาไอเดียและพลังสร้างสรรค์ ที่จะมาบอกเล่าเสน่ห์ของประจวบคีรีขันธ์ในมุมมองสดใหม่ สนุก ซึ้ง และทรงพลัง โดยเปิดโอกาสให้อินฟลูเอนเซอร์ทั้งมือใหม่และมืออาชีพ นักเรียน นักศึกษา และประชาชน ได้ร่วมแสดงความสามารถในการผลิตคอนเทนต์ท่องเที่ยวในรูปแบบวิดีโอสั้นที่มีเอกลักษณ์ มีความคิดสร้างสรรค์และสื่อถึงอารมณ์ในแบบ Next vibe ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว วัฒนธรรมท้องถิ่น คาเฟ่สุดชิค ที่พัก การเดินทาง หรือวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ในแง่มุมมองที่ทำให้ใจฟูได้อย่างแท้จริง หลักเกณฑ์การส่งเข้าประกวดแบ่งเป็น 2 ประเภทได้แก่ 1. ประเภทอินฟลูเอนเซอร์ระดับไมโครอินฟลูเอนเซอร์ โดยมีช่องในสื่อออนไลน์ TikTok Facebook หรือ YouTube หรือ Instagram ที่มีจำนวนผู้ติดตามตั้งแต่ 10,000 คนขึ้นไป 2. บุคคลทั่วไป บุคคลหรือทีม นักเรียน นิสิต นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ส่งคลิปเข้าประกวดได้ไม่เกิน 2 คลิป เปิดรับสมัครวันที่ 6 กรกฎาคม ถึงวันที่ 6 สิงหาคม 2568 ประกาศผลการตัดสินวันที่ 15 สิงหาคม 2568 โดยคลิปส่งเข้าประกวดเป็นคลิปถ่ายทำใหม่ด้วยตนเอง ตั้งแต่วันเปิดรับสมัคร โดยอัปโหลดคลิปลงช่อง TikTok ของตนเองและเปิดสาธารณะ ความยาวคลิปไม่น้อยกว่า 60 วินาที และไม่เกิน 90 วินาที สมัครทาง Google Form ผ่าน QR Code หรือลิงก์รับสมัครติดแฮชแท็กดังนี้ บังคับ #ประจวบ Next vibe ให้ใจฟู #องค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รางวัลการประกวดประเภทอินฟลูเอนเซอร์ระดับไมโครอินฟลูเอนเซอร์ผู้ติดตามตั้งแต่ 10,000 คนขึ้นไป ผู้ชนะอันดับ 1 เงินสด 30,000 บาท อันดับ 2 เงินสด 20,000 บาท อันดับ 3 เงินสด 15,000 บาท ประเภทบุคคลทั่วไปหรือทีม ผู้ชนะอันดับ 1 เงินสด 10,000 บาท อันดับ 2 เงินสด 7,000 บาท อันดับ 3 เงินสด 5,000 บาท พร้อมโล่เกียรติยศและใบประกาศเกียรติคุณทุกรางวัล และรางวัลสมนาคุณ บัตรกำนัลห้องพักโรงแรมรีสอร์ทสุดหรู จากผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และ gift voucher จากเครือข่ายผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สามารถดูรายละเอียดหลักเกณฑ์การประกวดเพิ่มเติมได้ที่ www.prachuap.go.th Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ TikTok องค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์